สวัสดีครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเด้อพี่น้องทั้งหลาย ปู่ปาอาหน้าครับเนาะ ลูกหลานลูกหลาน รับส้มใดจังหวัดใดคอมเมนต์น้องๆพี่น้องเนาะมาเลยมาเก็บขี้ยางพี่น้องเนาะมันมีประจำนัดเลยครับ วันนี้วันที่ สิบ หกครับเนาะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะ มื้อนี้ผมจะถ่ายสองคลิปพี่น้องเอ้ย ครับเนาะ น้องป่าครับ ที่ในลุงไหนสบายดีบ่พี่น้องเอ้ยสบายดีบ่ มื้อนี้เฮ็ดแต่ว่าคนเดียวสิเขียนเลยครับพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดคนเดียวเลย มื้อนี้มาเห็นคนละบ่อคนนี้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ขึ้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาหานี่ เนาะ ส่งในงานตัวขึ้นมา ครับเนาะ ละปีหน้าจะได้ได้ขี่นะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ มามาครับพี่น้องเอ้ยเก็บ อ่ะไปเกี่ยวพี่น้องเอ้ยมันนี้ มาสู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะไป ต่อไปพี่น้องเอ้ยวันนี้ ละ เอาใจสู้มัน พี่น้องครับ ฝนก็ตกตกดีพี่น้องเอ้ยมันนี้ ตกดีตกนายฝน เฮ็ดมากครับได้ดีอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำยางแล้ว ต่อไปก็บ่มีซื้อ ซื้อยางซื้อกินก็บ่มี เฮ็ดยางแน่ เฮ็ดหน้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ นกกามันจะลอยก็ดีอย่างนึงพี่น้องเนาะ วาย ติดอยู่แถว นี่เนาะมาลุ้นกันพี่น้องเนาะ มันนี่ก็ ฝนก็ ผมขี่รถเดินทางมาไกลไกลดีพี่น้องเนาะ เฮ้ย ยางครับ อ่ามันเก็บขี้ยางพี่น้องเอ้ยอยู่ที่มันบ้านปทุมวาปี อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนี่แหละพี่น้องเนาะ ผมไม่ได้อยู่ไกลหรอกพี่น้องเอ้ยอยู่ไกล ใครอยู่ไกลกับอยู่ไกลกับคอมเมนต์ผมเด้อ ผมก็บอกภาษา ใต้เป็นอยู่ ครับ โอ้ยน้องเราเรา คลิปยางขายแล้วเวลาคลิปไต้ว่ามัน เฮ้ยแต่คอยก็เป็นเป็นบ่เป็นแนวพี่น้องๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ หากินข้าวกินข้าวในค่ำแรงล่ะซุมื้อ เป็น เอ็ดตากาเอาเรียกว่าหามกาเห็นบ่ หามกานี่ จักนาทีไว้หอดประมาณสามนาทีหอด ย่างเดินคนเดียว แบบหามกาไก่ โอ้เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย ที่สวนยางนี่ก็ตาย้านคือกันสวนยางนี่มาคนเดียวอยู่พี่น้องเอ้ยมันคนมาหลายคนปานนี้ เคยคุ้นเคยแล้ว หลายคนก็ว่าย้านผีย้านหยังเนาะ มันก็ย้านอยู่ แต่มีเจ้าที่ทางนี้ รั้วข้างผมนี่เขาอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไส ไปลุยต่อพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวต่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนักก็หนักนาย อากาศมืดตึ๊บตึ๊บเต๋อ ผมไม่ใช้หรอกน้องเอ้ยอีหลีล่ะ มันพอ มันมาสายของหมู่ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เก็บดอกเสียงพี่น้องเนาะ คิดว่า โทรหาเฒ่าแก่ว่า วันที่สิบหกจะมาขาย จักมาฮอดถึงบ่พี่น้องเนาะยังว่าถึงอยู่ เพิ่นก็ก็เช้าพู้นแหล้วสิได้มาขาย คือ กินละยัง มันลุยคนเดียวลุย หาล่าตัวของคนเดียว มีอยู่คนนึง อ่า โอ้โห ว่าตัวกูจะตั้งมวย มวยให้กับทุกคน เมื่อยแล้วเฮ็ด อย่างไง เอาเฮ็ด หมด มันก็ใจสู้พี่น้องเอ้ยเท่านั้นมึง ใจมันมันยิ่งเลย มาเดี๋ยวมั้งเหมือนเนาะ แค่ว่าแบบขี่ออกก่อน อันนี้อะไร รัดเนียนๆใช้รถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ซาเล้งน้อง เนี่ยไปลุย ต่อ นี่ลงเลยมาย่างกับย่างหาเลย เก็บย่างเก็บ มึงเอาให้น้องเลย เก็บไปหมดเลย ห้องไอ้มึงเอาเลย ว่าเสียห้อง เก็บมาใจ ปูตะปู น้ำเต็มน้ำเต็มโค้งนี่ อะไรวะ อะไรวะนี่ เต็มโป้เต็มคุ คุนี่เราว่ามันหวยเลย อ่า มา นี่เต็มที่แล้ว อ่า นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ตัดไปเลย ไปเขาเลย เฮ้ยโอ้ พอตาวพี่น้องเอ้ย กินเร็วว่าอะไรหรอกพอตา ผมก็สอบอยู่นี่ กระตกเราต้องหนาผมหนาหนาวมึงก่อนต้องเลย หนาหนาวเนี่ยหลายดีด้วย เนี่ย ลงหน้าไปเรื่อยๆคนละ หนาหนาวผมมาขึ้นไฟอยู่ละ คือไฟมาจูดเอา นี่ โอเค เรียบร้อย ลูกหลานเขาจะง่ายบ่พี่น้องเอ้ย เรียกเขาได้บ่เขาจะมี หลานของ อาศัยกันบ่เห็นได้ คือน้องง่ายมากดูจากข้อมูลพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาหาผมเนี่ย นี่ล่ะ โอ้ย โอ้ย แต่ว่ามันมาตั้งใจเรียนหนังสือพี่น้องเอ้ยเสมอนิดหน่อย เรียนโทรศัพท์ทำไมไม่ที่ลุง แม่เล่นประจบ แล้วก็มา พ่อแม่เขาก็หนีจากไปละ บางคนก็ ผมก็บ่มีปัญหาพี่น้องมีคนคนเดียว พ่อแม่เนาะ พ่อเสียไปนานแล้วพี่น้องนี่ล่ะ เอาดอกแมวให้เขา เขาเลี้ยงเขาแย่ครับมีคนเพิ่น เฮ้ยที่อยู่บ่ได้ก็เขาต้อง ทำใจสู่ไป ก็มันลำบากไปก่อน บางคนเขามาหักเขา เขาหักเขาอยู่เขามาหักเขานั่นแหละ ไม่ต้องน้อยใจเขาดอก แม้สิอยู่โดนปันไหนก็อยู่ที่นั่นแหละ คนเขาอยู่ได้เนาะ ไปห้องมัน ติดต่อพี่น้องเลยอย่างนี้ นี่น้องเอ้ยยางเก็บทุกอย่างครับคุณเอ้ยมันนี่ความลึกลึกน้องเอ้ย โอ้ ไฟเขาติดอย่างนี้ ตึ้ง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  เสียงดังตึ้งตึ้งตึ้งตั้งเนาะ โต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  เต็มเลยมัน ซับต้มน้ำกันเลย นี่ยังเสียงสีโอ้ย อ่า มาครับเปิดเนี่ย เปิดมันแล้ว เสียงเพลงมือเลย ตึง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 ตันอยู่นี่ กูน่ะ ม้วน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  มามาเดี๋ยวเอ้ยมา พี่น้อง มามา เยอะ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  มามาครับผมเอง มีเพลงฟังเลยมันจะติดหอดมาหอดถึงครับพี่น้องเนาะ ทิ้งเล่า เจ็ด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  มามาพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นค่อยไป โอ้ยมามา ว่าเสียงอะไรว่าลองโหลโหลโหลแท้ๆมาเปิดเพลงอยู่นี่เว้ย ว่าได้เตรียมซ้ำพี่น้องเอ้ยเนี่ยสองสอง แต่ว่ามันเผ็ดหนักนี่เราพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าง ชัดเอาเนาะ ใส่ลูกหมูใส่ครับต้นไปละของประมวลครับเนาะที่ใส่คลิปสองคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปน้องพี่น้องให้จำละ คือว่าผมถ่ายให้ให้ลูกหลานมึงรับฟังล่ะ คือให้ คนสูงอายุหลายกัดเบื้องได้ครับพี่น้อง แต่เป็นลูกเขยผมก็ว่าได้ว่าเฮ้ยน้องเอ้ยใครจะเป็น เป็นแฟนก็ได้อยู่แต่ว่าขอให้เป็นมีเงินมีคำบ่สิบ่ บ่เฮา สั่งสิ่งสั่นเฮาเนาะ ก็อยู่ตาม ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็อยากบ่อยากมาอายครับน้องเนาะ คนเฮามันอยู่ที่ คนเฮามัน เห็นเห็นเฮาเฮ็ดดีๆเฮ็ดข้อดีไว้เอาไว้ง่ายครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดีไว้แล้วก็ เฮ็ดสะสมบุญไว้ ก็ว่าเออกูเสียดายคนนี้เนาะที่ว่าเด้เนาะคนบางคนเนาะพี่น้อง เสียคนนี่ ผู้จริงใจเฮามันเสียดายเนาะ คือกันคนคือกันบางคนก็กินเหล้าหาเงินโอ้ยบ่เอาพี่น้องเอ้ย หาเงินบ่ไหว พี่น้องเนาะนี่ล่ะ ผลงานผมเก็บเคียง เก็บเคียง เนี่ยเขาให้ผลผลผลนี่ล่ะ คือรับได้ใช้เท่านี้ละ ฝนตกต้องไปหนาหนาวแต่ตั้งจะเต็มเลย เวลาสองมีด เราคน บางคนเราเต็มมีดโอ้มันก็บ่ไหวแล้วพี่น้องเนาะ ไปเฮาเดี๋ยวเก็บน้องสิมาลุยกันเฮาน้องเนาะ มา นี่พี่น้องเอ้ยตามมาเลย นี่ตามมาเลย ตาม มันก็ตกปีเลยตรงนี้ครับยางว่าติดโค้งผมเนี่ยมันยางมันมันติดไหลเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละมันได้เต็มโค้งเท่านั้น เสียงไฟ มันเต็มตลอดมา โอ้ เพลงว่าเพลงเล่าฟัง ครับ นี่มาลุยกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปลาเยอะแยะไปเลย เยอะ นี่แหละ พอละแถวยาวๆไปพี่น้องเอ้ย พอละ นี่ นี่จะบวชอยู่ นี่ แล้วก็พูด ยาวขอพี่น้องเอ้ยพอละ คอยเก็บไปเรื่อย พอละขาวๆพี่น้องเอ้ย พอละฝากกดแชร์ได้กำลังใจกับพี่น้องเนาะมันนี่ปะ ไปเลี้ยงเคียงเนาะ ไป ทอดเศร้าแล้ว ครับเนาะ นี่แหละ หนักก่อนพี่น้อง คนหนักก่อน ผมก็งัด มันดำโป๊เดี๋ยวนี้เนี่ย ครับก็เว้น มีคลิปของคู่มือนะพี่น้อง โอ้ย เนี่ย ทุกขี่ยางล่างคล้ายขี่ยางล่างก็ มันกันติด กูละโอ้ ปลาหอน ไม่รู้ มาพี่น้องบาน งัดมัน ว่าย ตกซ้ำ นี่แหละใกล้เต็ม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 กระสอบแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วพูดเอา โอ้ย ถูถูถู ยามเช้าพี่น้องเอ้ยเช้าแล้วนี่ป่านนี้ แต่เป็นเช้าแล้วแต่ว่ามันหงายพี่น้องเอ้ยฝนมันตกนี่เนี่ยจะสอดแจ้งเลย เก็บมันจะสอดแจ้งคักตึง เครื่องเก็บมานี่เครื่องชั่วโมงเก็บพอสองชั่วโมงหมดแล้ว อ่ะไปไปไปกันไปก่อน ไปให้น้องเอ้ยเก็บช่วยกันผมเนี่ย เฮ้ย ตายเนาะ พอละ นี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ แม่นก็ตับเงาไปผม อ้าวมันตกใจพี่น้องเอ้ยว่าขาตั้งตก สอดแจ้งครับเลย เต่าดีดิ มาจะตีสองพี่น้องตีสองกว่า พอตีสาม มันนี่แหละ ครับผม มา ถ่ายเดี๋ยว เดี๋ยว โค้เนี่ย ยุ่งหลายหลายเออ นี่สอดแจงพอดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละต้องเอา สดสอดแจง ปังปัง นี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ เห็นบ่ตะเวนหงายบ่นี่ดิพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่ สอดแจงเลยเห็นบ่ เห็นมันมืดเห็นบ่ เดี๋ยวพี่น้องก็เห็นดอกแต่ว่ามันเป็น ตะเวน ก็ต้องอ่ะประหยัดเขียง นี่ไอ้ทำไมพี่น้องเอ้ย มันก็ได้พอได้สองสอบไปละโอเคเลยจัดการพี่น้องเอ้ย คนนึงก็เปิดเพลงดีครับเนาะ <laughs> ม่วนหลาย ตึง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  ตึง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  รถแห่ โอ้ย โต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  อืม ตึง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  อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย อ่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็จะได้ต่อไปคลิปนึงเนาะวันนี้ก็เอาฝากไว้พี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์กดเรื่องไก่ครับต้องคลิปมีประโยชน์ คลิปนี้มีขอให้มีสาระครับเนาะ วันนี้ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะนะครับไปต่อคลิปอื่นครับเนาะ มือใดกับมือละคลิปมือนึงกับมือวันที่สิบหกกันว่า มือที่สิบหกเจ็ดสุดท้ายอาจจะลงคลิปวันที่สิบเจ็ดครับเนาะมันยังคือจากซ่าแน่เนาะ แล้วก็อ่านข้อมูลกับสิบแปดครับเนาะวันที่นะเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป ลำดับไปเรื่อยๆครับน้องเอ้ย ผมบ่ฝ่าวครับพี่น้องเนาะ ผมก็ย่านคือกันละ ย่านหยัง ย่านนกเพจว่าเลย ใน YouTube ว่าราคายางมือนี้เป็นเท่าไหร่มือเนาะ ครับเนาะค่อยไปค่อยไปเนาะ ใครอยากโทรมาติดติดต่อเลยผมนะอยู่ตั้งข้างล่างครับเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะไปมีเนาะไปเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปต่อเลย